สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์ชุมชนชาว YouTube ท่านที่นิยมชมชอบในงานปลูกต้นไม้และงานบอนไซนะครับ ในช่องผมเองนะจะรีวิวไม้เริ่มต้นนะวัตถุดิบหาวัตถุดิบด้วยตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับ สมาชิกนะครับแฟนคลับทุกท่านนะฮะเพื่อเป็นการประหยัดด้วยนะครับแล้วก็ได้อารมณ์ นะฮะได้หาไม้หาวัตถุดิบด้วยตัวเองนำมาสร้างงาน นะถ้าท่านใดต้องการที่จะไปซื้อไม้มาสร้างก็ได้ครับไม่เป็นไรนะในคลิปนี้จะนำเสนอนะครับจะพาไปบุกดงที่ตอนมะขามไว้นะครับตอนต้นเลยนะครับเพื่อที่จะนำมาสร้างนะนำโคนมาสร้าง นะในส่วนที่ตอนออกเราก็สามารถที่นำไปเลี้ยงนะครับเพราะมะขามนั้นเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะ สุดคลาสสิกในการสร้างงานบอนไซนะครับ ไปชมกันได้เลยครับไปดูกันครับมะขามตอนนี้เคยตอนไปแล้วนะฮะทีนี้จะมาตอนช่วงที่สองนะครับ โอ้โหอยู่ในดงเลยนะครับ จะเข้าไปยังไงล่ะครับทีนี้ มองเห็นแต่ยอดนะครับ ดงเป็นดงเลยนะครับ ป่าไม้เบญจพรรณของสวนลุงออสนะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับน่าจะโอเคอยู่ รากเป็นอย่างไร มาดูกันครับเนี่ยผมพาเข้าดงเลยต้นใหญ่แล้วนะฮะเท่าแขนเด็กแล้วเนี่ย นะครับแต่ว่าผมได้ควั่นไว้แล้วนะครับ ควั่นบากไว้เพื่อที่จะให้บากเตือนนะควั่นเตือนเขา นะจะนำส่วนนี้มาสร้างงานแต่ว่ารากเขาจะหยั่งลงพื้นนะครับ ทำให้ต้นเจริญเติบโตได้ดีแต่ว่าตอนที่ขุดนี้นะฮะก็ต้องค่อยๆขุดล้อมเหมือนกัน นะครับถ้าตายส่วนล่างก็ยังเหลือส่วนบน นะส่วนบนเราก็ต้องมาตอนเป็นไม้ ทำให้ตอเตี้ยๆนะฮะเป็นซูโม่นะครับ เนี่ยฮะระบบรากก็ออกดีอยู่ รากก็ออกดีพอสมควรอยู่ครับก็น่าจะรอดนะฮะในส่วนบน นะครับส่วนในส่วนล่างก็เดี๋ยวมาขุดอีกล้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะเอาส่วนบนไปชำก่อนนะครับส่วนบนนั้นก็ ประมาณเมตรครึ่งนะครับ ส่วนสูงนะครับอันนี้เกาะกันอยู่กับต้นไม้ นะฮะก็คงจะเป็นวิธีการที่ เป็นทางลัดอยู่พอสมควรนะครับในการที่จะสร้างงานบอนไซโดยการตอนนะฮะเสียดายมะขามครับ ตัดเอาตออย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับ
เลื่อยเล็กนี่จะไม่ได้กินมันละมั่ง เลื่อยเล็กนี่ไม่น่าจะขาดนะฮะ เลื่อยบากไว้แล้วนะครับ ต้องใช้เลื่อยใหญ่ เลื่อยไม่ยากครับมะขามยังดิบอยู่
ดักอีกข้างครับ เนี่ยฮะตัดต่ำเลย ถ้ารอดจะมาสร้างงานจากตรงนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้พี่จิ๊ดมาช่วยนะครับ เพราะว่าความคนเดียวไม่ไหวจริงๆมันต้นค่อนข้างที่จะ1.50 เมตร นะครับ ตัดออกมาแล้วระบบรากดีอยู่ นะครับเดี๋ยวต้องไปแช่น้ำแช่ B1 แต่ตอนนี้พี่จิ๊ดตัดนั่นคือลดการคายน้ำนะครับเป็นเจตนาลดการคายน้ำโดยตรงเลย กิ่งย่อยแล้วเอาออกหมดเลยจะเอาไว้กิ่งหลัก ฮะเอาเท่าที่ตัดได้นะครับพี่จิ๊ด นะคนข้อมือแข็งนะฮะ ผมไม่แข็งหมดแล้วฮะ มือ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ไม่ยังจะไม่อยู่ตลาดนี้นะครับ เนี่ยตัดแบบนี้ครับ เนี่ยตัดกิ่งไว้เพื่อที่จะวันหน้าจะตอนได้นะครับตอนก็สามารถที่สร้างไม้ สร้างกิ่งสร้างได้นะฮะสร้างรากรอบประมาณนี้มะขามแต่ว่าเวลาเราตอนเราต้องหาจุดที่เอี้ยวสวยนะครับ กิ่งเล็กนะครับตอนได้หมด อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับหน้าฝนก็2 เดือน ถ้าหน้าแล้งก็3 เดือนนะครับ90 วันออกรากแน่นอน นะครับ มะขามไม่ยากนะครับใครมีมะขามตอนเลยนะฮะตอนทิ้งไว้ นะฮะ ถ้าเรารอเราไม่ตอนไม่อยู่เรื่อยคิดว่าไม่ทำนะครับมันก็จะไม่ได้วัตถุดิบเบื้องต้น นะครับเห็นตรงพิจิตรนั่นตรงนั้นนะฮะเป็นยอดแตกใหม่หมดเลย ที่เราตอนครั้งที่แล้วนะครับ นะครับที่แล้วรีวิวไปแล้วนะครับต้นนี้ นะครับแบบนี้นะวิธีก็ตัดออกหมดเลยลดการคายน้ำหลังจากนั้นจะไปแช่ B1 แช่เสร็จก็จะเป็นการ ชำลงไปในกระถาง แล้วก็เลี้ยงไปนะครับ สังเกตนะครับการที่เราไปตอนไว้นะฮะถ้าน้ำเข้ามะพร้าวไม่ได้เวลาเรารดนะฮะ ตรงไหนที่เข้าได้ก็จะแตกรากได้ก็โชคดีนะครับยังรอดอยู่ซีกหนึ่ง นะครับตอนกิ่งใหญ่เลยนะครับ เจตนาต่อไปนะก็จะตอนตรงนี้นะฮะ เพื่อที่เอาตรงนี้ไปสร้างนะฮะให้ต่ำมากที่สุด นะฮะแล้วก็จะตอนไปเรื่อย นะครับไม่ใช่ตอนจากปลาย ตอนจากโคนไปหาปลายนะครับ ส่วนโคนนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ มาเรียบร้อยแล้วครับแช่น้ำไปแล้วนะครับ ประมาณ ชั่วโมงเกือบชั่วโมงเลยครับใจบีวันด้วยนะครับทีนี้เราก็โหเนื่องจากกิ่งใหญ่กระถางก็เล็กนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไร
อันนี้แหละอันนี้ถึงจะดี
นะ เราจะลองกิ่งใหญ่นะครับเพื่อที่จะสร้างต้นตอตอนจากล่างขึ้นบน นะโอ้ใหญ่ดี สะใจเลยครับ เอาลวดออกนะฮะแล้วก็เอาลวดออกไม่แกะพลาสติกนะครับ เนื่องจากผมได้เจาะรูพลาสติกไว้แล้ว นะครับ แบบนี้นะฮะได้แล้วก็จะวางลงในกระถางปลูกเลยดินก็ผสมไว้แล้วเป็นใบกำปู นะครับใบกำปูผสมดินหน่อยหนึ่งเพราะว่า ไม่อย่างนั้นเขาก็จะมีปัญหาในเรื่องของ การที่ใบกำปูแห้งไวไปนะครับ ก็เลยผสมดิน นะให้มีเชื้อบ้างนะครับ ไม่แกะพลาสติกเลย ให้รากเขาแน่นนะครับถ้าเราห่อตุ้มก็ต้องห่อให้แน่นไม่งั้นเนี่ย มะขามไม่สามารถที่จะ เขาก็รอดยากฮะพูดง่ายๆจะรอดยากนิดหนึ่ง นะตอนอัดดินนี่ก็โอเคเลย ดินปลูกอัดให้แน่น ไม่ต้องกลัวว่าแน่นเกินนะครับเพราะว่าใบกำปูนั้นมี ลักษณะเป็นรูพรุนอยู่แล้ว ผูกเชือกหรือใช้ลวด ผูกให้แน่นตรงนี้ต้องผูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผูกเชือกให้แน่นเลย ให้เป็นเหมือนว่าพยุงลำต้นนะครับลักษณะการค้ำยัน คือการพยุงลำต้น ต้องเอาให้อยู่ นะครับจนกว่ารากก็จะเดิน เพราะเวลาเราไม่แน่ครับเราเคลื่อนย้ายนะครับมีการเคลื่อนย้ายไม้ รากกระทบกระเทือนเนี่ยฮะ ก็มีทำให้โอกาสรอด น้อยลงนะครับโอกาสรอดมากขึ้นก็ต้องทนุถนอมเขา ไม้โดยธรรมชาตินะฮะที่สางรากได้นั้นก็น่าจะเป็นไม้ที่อยู่ตัวแล้ว ถ้าเป็นไม้ใหม่ยังไม่ได้จัดรากเลยเราไปสางรากไม่ได้นะครับ โอกาสรอดก็ต่ำ ยกเว้นไม้บางชนิดนะครับ อย่างช้อนเงินช้อนทองตระกูลไทรเนี่ยไม่เป็นไร สามารถที่ล้างราก นะครับช้อนเงินช้อนทองใส่ใบกลมใส่ โพใส่ไกลกลางเนี่ยฮะตายยากเพมหน้าเนี่ยได้เลยล้างราก มะขามนี่ตอนนี้ดีกว่านะฮะถ้าไปขุดมา ไม่แนะนำให้ลงกระถางนะครับ ถ้าเราไปขุดมะขามมาเนี่ยไม่ให้ลงกระถางเลย ให้มัดตุ้มให้แน่น ใช้พลาสติกหรือใช้กระสอบหรือใช้สแลนก็แล้วแต่นะครับมัดให้แน่นเลย เรียบร้อยครับวันนี้ผมนำเสนอในเรื่องราวของการตอนมะขามเมื่อตอนแล้วเราก็ก่อนที่จะตัด กิ่งตอนนั้นจะต้อง บากก่อนนะครับเขาเรียกว่า ควั่นกิ่งก่อนแต่ไม่ควั่นรอบก็ได้หรือจะควั่นรอบนะควั่นเตือนเขา นะต้นนี้ผมตอนได้ประมาณ เกือบ90วันแล้วฮะ90วันแล้ว3เดือน นะครับเนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาได้ไปตัดเขาก็เลยไปจนกว่าขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นผลดี นะครับเราควั่นเตือนแล้วได้สักอาทิตย์หนึ่งเราค่อยมาตัดนะครับเนี่ยได้อาทิตย์หนึ่งก็มาตัด แล้วก็มาแช่น้ำนะครับ แช่น้ำเสร็จแล้วก็มาชำ ด้วยดินร่วนนะครับดินที่มีใบกัมปูนี่แหละฮะดีสุดละ นะในใบกัมปูก็จะมีธาตุอาหารไนโตรเจนที่ พืชชนิดนี้พืชตระกูลถั่วนะครับสามารถตรึงในอากาศลงมาไว้ในดินได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, da, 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 da. Dup, dup, da, di, da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 na, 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 na. Na, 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay.